Don't know what's wrong, but something isn't right. Don't feel I belong in the light. Passion has gone and love's taken flight. Things just feel heavy tonight.
ตอนนี้มีเหมยขาบนะคะ ก่อนที่หิมะจะลง อากาศติด-3นะคะเมื่อคืน พอตื่นเช้ามาก็เจอเหมยขาบค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นเป็นละอองสีขาวๆนะคะ วันนี้มีแสงแดดนะคะทุกคน เมื่อกี้ไอรีนเพิ่งไปนั่งสวดมนต์ เดินจงกรมรอบสนามหญ้านะคะ เจอเหมยขาบค่ะก็เลยไปหยิบ มือถือมานะคะ แล้วก็ นำมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ นี่นะคะ ก่อนหิมะจะตกนะคะ น่าจะประมาณอาทิตย์หน้าหิมะก็น่าจะตกแล้วค่ะ นี่นะคะ สภาพเหมยขาบ ตอนนี้ไอรีนเข้ามานั่งอยู่ในห้องฮามามนะคะ กับคุณตานะคะอาปาจี้นะคะ ห้องแห่งความอบอุ่นของบ้านพวกเรานั่นเองค่ะ ที่นี่หนาวมากแล้วก็ไฟดับด้วยนะคะ ทุกคนแสงอาจจะมืดๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้ดูคุณตานะคะ นั่งห่มผ้าค่ะ คุณตาหนาวมากนะคะบ่นว่าหนาวหนาวหนาวตลอดเลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
อาบาจีทิกชว ทิกชว ทิกชว อาบาจีบอกว่า อาบาจีสบายดีนะคะ บาตแคเตอร์ บาตแคเตอร์ ฮะ ฮะ ใจเพียว ใจเพียว สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย